ส้มโอครับติดลูกติดผลครับ เอกครับอยู่สูงครับ3นะครับ อายุ ก็ปีที่5ประมาณนี้ครับ มีอีกครับ นี่ครับ ไม่สูงนะครับ ข้างล่างเลย ก็เริ่มทยอยติดผล ก็รู้สึกดีใจนะครับ นี่ข้างบนนี่อีกครับอันนี้อยู่สูงหน่อย ซูม อีกครับ นี่ครับโอ้ย มีกำไรด้วยนะครับ นี่ครับ ทำหลังเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะได้กินไข่นะครับ นอกจากกินส้มโอแล้วก็กินไข่ด้วยนะครับ นี้ก็ เหมือนจะมีดอกครับ นี่ โอเคครับ ก็เริ่มติดดอกออกผลครับ